Welcome to PPM Channel สวัสดีค่ะกับพบกับปุงกับบองค่ะ
Welcome to PPM Channel สวัสดีครับทุกคน จะบอกว่าเธอถ่ายคลิปรอบนี้เธอนี่เลือกมาแต่ละเพลงนี่ โอ้โห ร้อนๆทั้งนั้นเลยนะ
ไม่ก็ด้วยคนขอด้วยอะไรอย่างเงี้ย
รอบนี้มาเป็นปืนเป็นรถถังเป็นเรือดำน้ำกันเลยนะ
<laughs> ขอพูดอย่างหนึ่งมันมีคนมาบอกเว้ยว่าเราอะกลัวเราแบบว่าไม่เลือกข้าง
ไม่เลือกข้างอะไรการเมืองอะนะ
ไม่
นี่กูยังไม่เลือกอีกเหรอ
บอกว่าเรากลัว
กูกลัว กูกลัวแต่กูก็เลือกแล้วไง มึงเอาอะไรอีกเนี่ย
คือเอาจริงนะบางคนอะเขาก็ไม่ได้รู้ว่าอะไรดูไม่ออกว่าพวกเราเล่นหรือจริงกันอะ
อืม
เหมือนแบบอยากจะด่าสักแต่อยากจะด่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
โอเคมาเราไม่พูดการเสียเวลาวันนี้เรามาทำเกี่ยวกับล้าบานกันนะคะทุกคน
งบประมาณนะผม
รู้เลยว่าเพลงต้องเป็นยังไงของ
Rap Against Dictatorship ไปฟังเพลงก่อน แล้วเดี๋ยวตามไป recap กันด้วยนะ
อ๋อ เรือดำน้ำรถถัง
ก็ใช่ไงก็เลยเราบอกไปไง
เพิ่งเห็น อ๋อ
นายดี
ว่ามาเลือกมาแต่ละเพลงนี่นะ
งบประมาณนั้นมันเงินพวกข้า
งบประมาณนั้นมันเงินพวกข้า
เอาภาษีไปถวายพวกเจ้า
เอาภาษีไปถวายพวกเจ้า
พวกเจ้า
มาแล้ว
ก้มหัวให้ก็ได้เป็นพวกข้า
ก้มหัวให้ก็ได้เป็นพวกข้า
อยู่หรือไปก็แล้วแต่พวกเจ้า
อยู่หรือไปก็แล้วแต่พวกเจ้า
งบประมาณนั้นมันเงินพวกข้า
งบประมาณนั้นมันเงินพวกข้า
เอาภาษีไปถวายพวกเจ้า
เอาภาษีไปถวายพวกเจ้า
อืม
ก้มหัวให้ก็ได้เป็นพวกข้า
ก้มหัวให้ก็ได้เป็นพวกข้า
อยู่หรือไปก็แล้วแต่พวกเจ้า
อยู่หรือไปก็แล้วแต่พวกเจ้า
ถ้าการเมืองดีเราคงไม่ยุ่งเรื่องงบประมาณ
อื
เพราะการบริหารมันก็เป็นเรื่องของรัฐบาล
ม
โอ้โห
แต่ที่นี่มันไม่ถูกใจอะไรก็สั่งล้มกระดาน อึดอัดแค่ไหนลองไปถามคุณพจมาน ส่วนที่ควรจะได้ก็ลดลงไปอย่างทุเรศ อนาคตประเทศไทยจะปลีกวิเวกใครไม่เอาเผด็จการก็คงต้องแยกเป็นอีกประเทศ
โอ้
เงินถึงประชาชนถ้าเทียบกับเขาของเราแค่เศษ
สาธารณสุขไทยแต่งบกำลังหย่อนมีคนล้มตายนายกกระดันปล่อยนั่งรอวัคซีนคุณภาพกระดันอ่อนคนไทยที่ฉีดแน่ VIP ที่ฉีดก่อนปล่อยบุคลากรเสี่ยงตายอยู่ด่านหน้างบประมาณต้านโลกถูกตัดไปอย่างมากคำพูดนายกที่ฟังกระดากมากหวังเฮียเลิกโกงนี่มันทำอย่างยาก
อืม
อย่างโฟ
มึง มาลงทะเบียนเป๋าตังแต่พวกเลยยำเสือกมีกระเป๋าตุงประชาชนขอไปตั้งนานแต่งบประมาณเสือกเข้ากระเป๋ามึงหนึ่งตำบลมีหนึ่งผิดพันนายกผู้พันหนึ่งลงจำนำให้คนจำนองผู้นำควายควายพากันตายคนตายเป็นกอง
อยากมีชีวิตที่ดีที่เสียภาษีหรือบริจาค
โอ้
ตื่นมาอยากจะร้องไห้ชีวิตแรงงานมันแสนลำบากอยากมีวันที่สดใสแต่ต้องจำนนความจนกักขังอยากได้สวัสดิการแต่ดันได้เสาไฟกับรถถัง
เฮ้ยกูเกลียดเสาไฟมากเลย
เข้าราชการชั้นสองพวกเราน่าจะต่ำกว่าชั้นสามดูงบก็เห็นชัดว่าแรงงานสำคัญน้อยกว่าทหารทุกคนทำงานจนแก่แต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้บำนาญคงต้องหิวกันไปอีกนานเมื่อไรจะมีใครนัดหยุดงาน strike strike พูดไปก็ไม่ฟัง
อืม อืม
ใจ
strike strike เสียงดังไม่เท่ากัน Strike strike แรงงานไม่สำคัญ Strike strike คนควรจะเท่ากัน
งบประมาณนั้นมันเงินพวกข้าง
บประมาณนั้นมันเงินพวกข้า
เอาภาษีไปถวายพวกเจ้า
เอาภาษีไปถวายพวกเจ้า
ก้มหัวให้ก็ได้เป็นพวกข้า
ก้มหัวให้ก็ได้เป็นพวกข้า
อยู่หรือไปก็แล้วแต่พวกเจ้า
อยู่หรือไปก็แล้วแต่พวกเจ้า
ประเทศที่ร่ำรวยอาวุธแต่พวกมนุษย์และเรี่ยวแรงอ่อนล้าทำงานตั้งแต่เช้าจนค่ำเพื่อนำเงินให้เผ่ามังกรฟ้าหิวแสงมันก็เป็นคณะ
โอ้โห
เผ่ามังกรฟ้ามารู้เลยนี่ไทยแรป
ไทยชนะและก็แพ้กันวะโลกลามเข้าไปถึงเรือนจำแต่ผู้นำเขาก็ยังหลั่นล้าละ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 หลังใครคิดต่างก็กระสุนเต็มหลังต้องคอยปะป้ามาช่วยขังเสียงของประชาเขาได้มีมนต์ขลังขังคนพูดจริงอะของชอบภาษีไปไหนไอ้กล้วยทอดเขาควรเอาควายไว้ใกล้คอกคำหวังลงใกล้หม้อแล้วออกเธออย่างชอบ
โอ้โห
อนาคตพวกกูอยู่ตรงไหนพูดตามตรง
เฮ้ย
แต่
ว่ากูมองไม่เห็นรัฐบาลพลังประชารัฐหน้า
โอ้โ
โอ้โ
พวกเฮียนี่กูมองแล้ว
ห
ห
เหม็นประชาชนแม่งจะอดตายอยากอยู่ตรงหน้ามันยังมองไม่เห็นเงินประเทศพวกหน้าด้านๆพวกเฮียนี่ไม่แน่นอนที่เป่งกู้เงินมาเป็นพันล้านคนใช้นี่เลยมาลงที่เลนกูก็คนมึงก็คนเหมือนกูเอาเฮียอะไรมาวัดว่ามึงวิเศษเฮียชาติหมาเฮียทั้งโคตรตระกูลประชาชนเก็บไปทั้งประเทศเสียระบบมึงไม่น่าเกิดมาสาราชาติชั่วเสียระบบนิเวศ
โห โอ้โห
งบวัคซีนพวกกูไม่ให้กูเอางบไปเติมกระสุน
โคตรมันเลยวะ
กูเป็นนายต้องดูแลลูกน้องสับเราทับเพิ่มงบสมุน
อันนี้อ๋อ
แบ่งเค้กตามความต้องการตัวเองงบ65เนี่ยงบสถุนกูจะแดกกูไม่สนประชาชนและสกุลเรือดำน้ำประชาชนไม่ได้หนีดิเศรษฐกิจโรคระบาดอยู่แค่วิกฤตยังไม่รวมเลยกับจับมลพิษอีกเป็นนายกมา7
นี่เอฟสันเหรอ อืม
ปียังไม่คิดอีกขับรถถังสู้โควิดมันผิดวิธีการศึกษาไม่สำคัญขอแค่คิดดิคนเป็นหนี้ตั้งแต่หัวจะหลดที่ดินนโยบายลดทุก
งบประมาณนั้นมันเงินพวกข้า
งบประมาณนั้นมันเงินพวกข้า
เอาภาษีไปถวายพวกเจ้า
เอฟสันนะเขายังคงความแบบ
สัดส่วนสัดส่วน
เออใช่
ก้มหัวให้ก็ได้เป็นพวกข้า
ก้มหัวให้ก็ได้เป็นพวกข้า
อยู่หรือไปก็แล้วแต่พวกเจ้า
อยู่หรือไปก็แล้วแต่พวกเจ้า
อยู่ที่นี่แม่งโคตรจะซวยถ้าคุณไม่รวยแม่งโคตรลำบากพวกมึงใช้แบงค์เช็ดตูดแต่คนส่วนมากอยู่อย่างอดอยาก
เฮ้ยชอบอันนี้
ตัวเลขแบ่งงบประมาณถูกจัดสรรแม่งโคตรอุบาทบริหารแม่งโคตรทุเรศขาดความรู้และความสามารถสรรเสริญความเหลื่อมล้ำ
อันนี้ตรงมากเลย
อืม
ยื่นความจนให้คนซ้ำๆโปร่งใสไร้คอร์รัปชันแต่ที่มั่งคั่งเห็นไม่แต่พวกท่าน
โอ้โห
ทวงคุณเหมือนกูเป็นทาสพวกมึงสร้างชาติบนความอัปรีพวกส้นตีนแม่งบ้าอำนาจกูรอวันพวกมึงสิ้นซาก
ขึ้นมาแต่เช้าเพื่อลงทะเบียนรับเศษเงินเจอความหิวบ่อยกว่าความสุขเป็นแค่
อืม
เชี่ยเจ็บว่ะ
คนที่ถูกหมางเมินมองลูกเมียที่นอนอยู่พรุ่งนี้เขาจะกินอะไรชีวิตต้องดำเนินต่อในวันที่ฉันใกล้หมดไฟลุงคนหนึ่งมองจากบนรถบอกชีวิตฉันมันน่ารันทดอยากให้ฉันมีชีวิตที่ดีอยู่มา7
โอ้ย
ปีความทุกข์ไม่ลดเพื่อนฉันตายไปแล้วหลายคน
อืม
หยิบยาเข้ามาแรงมาซดคำพูดสวยหรูแต่สิ่งที่ทำส้นตีนว่ะไอ้นายก
กูมาปล้นว่ะรัตตามึงระวังจะตกเป็นเป้าตัวในซ่าตัวในป้าจากุล่าจากุล่าพวกมึงจะตายกูไม่สนหรอกถึงมึงนอนตายข้างถนนน่ะแต่กูได้ค่าขนมอ่ะแดกจนกลาโหงอ่ะกู
เออ
อืม
มองผ่านกระจก เห็นศพเกลื่อนถนนนี่แหละความสงบ ไม่มีผลประโยชน์อยู่ในระบบที่กูกำหนดไม่ได้โกหกไม่โคตรสงบสุดพวกกบฏ เก็บไปให้หมดเป้าเป้าพวกมึงติดคุกอ้ออ้อพวกกูติดยศวู้พวกมาบัดซบอ้ออ้อเต็มลงนรกบูมบูมประเทศติดลบแต่พวกกูได้งบ
อืม
มึงต้องเข้าใจที่กูทำไปเพื่ออนาคต
อันนี้เขาพูดในมุมของอันนี้ปะ
มึงนั่งเซ็นงบงบงบคนที่หล่นทำงาน
ใช่
เออ
งบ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 ประมาณในปี65วางแผนปล้นตั้งแต่ปี
โอ้โห
56สุเทพสู้กับยิ่งลักษณ์ทหารเข้ามาล้อมบอกรักษาความสงบ
วางมานาน อ่า
5 ปี6 ปี7 ปีข้างบนอยู่ดีข้างล่างเจอกันหมด
อืม
ฟักข้างคกในกะลาแลน ใช้งบประมาณเหมือนขี่ช้างจับตั๊กแต
อืม
นผู้คนหมดรักมีแต่ฟักกะแฟงอยู่ในสภามีแต่นักแสดงประชุมกันเสร็จไม่ต้องนับคะแนนแสสวัสดิ์ผู้แทนไอ้สัตว์เขาวัคซีนก็แพงไอ้สัตว์วัคซีนจีนแดงไอ้สัตว์สามนิ้วไม่ชูถ้าเจอไอ้ตู่กูใช้ตีนแทนไอ้สัตว์กู
โอ้อันนี้โหดว่ะ โอ้โห เฮียนี่โหด
เฮ้ย
ยังมีแรงไอ้สัตว์มึงมันแมลงไอ้สัตว์
อ่ะ
This is Thailand ไอ้สัตว์
งบประมาณนั้นมันเงินพวกข้า
งบประมาณนั้นมันเงินพวกข้า
โหดนะ
เอาภาษีไปถวายพวกเจ้า
เอาภาษีไปถวายพวกเจ้า
ก้มหัวให้ก็ได้เป็นพวกข้า
ก้มหัวให้ก็ได้เป็นพวกข้า
อยู่หรือไปก็แล้วแต่พวกเจ้า
อยู่หรือไปก็แล้วแต่พวกเจ้า
งบประมาณนั้นมันเงินพวกข้า
งบประมาณนั้นมันเงินพวกข้า
เอาภาษีไปถวายพวกเจ้า
เอาภาษีไปถวายพวกเจ้า
ก้มหัวให้ก็ได้เป็นพวกข้า
ก้มหัวให้ก็ได้เป็นพวกข้า
อยู่หรือไปก็แล้วแต่พวกเจ้า
อยู่หรือไปก็แล้วแต่พวกเจ้า
มันคือความจริงทุกบาท เฮ้ยโอเคทุกคนตามไป recap กันนะคะทุกคนตามมาค่ะ
ตามไป recap ครับ